สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างนี่คือกระทะทอดได้ทุกเตาท่านผู้ชม ทอดไข่ทีละ4 ฟองไก่เป็ดไก่ไก่โดยเฉพาะอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านเลยครับสี่ลูกสี่หลุมสี่หลุมกระทะสี่หลุมกดในตะกร้าเลยราคาหลักสิบที่ถูกจริง ๆ กดเลยสี่หลุม สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างที่เห็นก็เรียกว่าขวดน้ำยืดได้หดได้ท่านผู้ชม เวลาใส่น้ำก็เปิดและใส่เลย ต้องการให้ขวดมันใหญ่ขึ้นยืดได้ก็ดึงอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่พอใส่น้ำเต็มเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะตัวเกี่ยวนะเราก็สามารถเกี่ยวไว้กับ ขอบกางเกงกับเข็มขัดแล้วก็เดินทางนี่ขวดยืดได้หดได้ออกไปใส่น้ำสุดยอดเลยท่านผู้ชม ราคาหลักสิบกดในตะกร้าเลย สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างที่เห็นอยู่ในมือ นี่เขาใช้อันอย่างนี้ นี่เห็นไหมแง่งแง่งแง่ง ต่อชิ้น ราคาหลักสิบ ที่ปอกเปลือกกุ้ง ที่ปอกเปลือกกุ้ง เวลาสั่งซื้อจะอยู่ในอย่างนี้เลย นี่บรรจุภัณฑ์อย่างนี้ปอกเปลือกกุ้ง นะ ราคาหลักสิบไว้ปอกเปลือกกุ้งด้ามพลาสติก ราคาหลักสิบกดในตะกร้าเลยกำลังลดราคากดเลยติดตะกร้าไว้แล้ว ที่ปอกเปลือกกุ้ง สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างที่อยู่ที่เห็นนี่คืออุปกรณ์แกะเปลือกกุ้งท่านผู้ชมเป็นสแตนเลสเวลาแกะมาจากกล่องแล้วจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมสแตนเลสนี่นี่นี่เราก็ถอดหัวก็เสียบก็ที่เปลือกกุ้งแล้วก็กำมันก็จะฉีกกุ้งกับเนื้อมันจะแยกท่านผู้ชม เอาไปใช้งานเลยราคาหลักสิบที่แกะเปลือกกุ้งใช้ดีแน่นอน กดเลยดูในตะกร้าราคาหลักสิบ สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างที่เห็นในตะกร้า คืออุปกรณ์แกะหอยแครงแบบสแตนเลสท่านผู้ชมพอแกะมาจากกล่องเสร็จแล้วตอนนั่งวงกันกินหอยแครงนะครับ เสียบที่ตูดหอยแครงแล้วกำด้ามกำด้าม เป็นสแตนเลสท่านผู้ชม ราคาหลักสิบเองครับ ที่แกะหอยแครงไม่ต้องเจ็บนิ้วอีกต่อไป กดดูตะกร้าเลย